สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาหาอยู่หากินเทิงภูพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้อากาศหนาวมื้อนี้ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานไปหาคกกุจีแต่มื้อนี้ขึ้นภูพี่น้องไปหาดอกกระเจียว มันเป็นดอกกระเจียวขาวพี่น้อง หรือดอกกระเจียวแดงก็อาจสิออกอยู่หรือบ่ทันได้ออก แต่ว่าตอนนี้ได้แล้วดอกหนึ่งพี่น้องนี่บรรยากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ครึ้มคือเมื่อวานนี่ครับ แต่ว่าบ่หนาวส่ำเมื่อวานนี่พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็หนาวคือกัน โอ้พี่น้องกำลังออก ดอกกระเจียวขาวพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องนี่แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดงแซ่บคือกัน นี่พี่น้อง ออกหลายอยู่เด้กับบรรยากาศเทิงภูพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะแนมไปก็เห็นอยู่ซับเอาเลยพุ่นได้ดอกงามๆพุ่นน่ะพี่ดอกงามๆพี่นี่พี่น้องดอกงามๆโอ้งามคักดอกนี้เนี่ยโอ้งามพี่น้อง หอมพี่น้องเลยกินกับป่นกับแจ่วแซ่บพี่น้องหาสับเลยทั้งโคกเพราะว่าคนบ่ได้มาเอาพี่น้องพี่ดอกหนึ่งพี่อันนี้สับเลยว่าทางใต้มันเป็นหัวพี่น้องก็เลยสับง่ายขึ้นมาพี่น้องพี่มาเอาพี่หาตัวดอกงามๆเลยดอกกระเถาอย่าเอาเด้อดอกกระเถาอย่าเอาจังว่าห่วยเอาแต่ดอกงามๆ
งามเบิดแล้วนี่
อันนี้หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้อง
นี่งามงาม
นี่ถามผู้ฮู้เขาเจ้าว่าแซ่บส่ำกันพี่น้องเหยาๆมันเฒ่าหาดอกงามเลยดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวเหลืองเดี๋ยวกับดอกกระเจียวแดงนี่คนละคนว่าดอกกระเจียวขาวแซ่บกว่าพี่น้องเพราะมันบ่ขิวเขาเจ้าว่าแต่ว่าดอกกระเจียวมันบ่แม่นขิวเด้พี่น้องมันหอมเด้ นะครับพี่ <coughs> ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาทางลุ่มพี่ เอาแต่ดอกงามๆ เด้อ ดอกบ่งามบ่เอา นี่เด้ดอกหนึ่งนี่ อันดอกหนึ่ง โอ้ งามพี่น้องดอกนี่ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง บ่หาแนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้อากาศหนาวหากกกุดจี่ได้อยู่ครับ มื้อนี้ขึ้นภูพี่น้องมาหาดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาว จั่งซี้ นี่ นี่ โอ้ งามพี่น้อง ดอกนั่นก็งาม ดอกนี่ก็งามพี่น้องนี่ นี่ นี่เด้อยู่ป่านั่นน่ะ มันอยู่ในป่าน่ะ โอ้ งามคักอยู่ในป่าน่ะ นี่แหละดอกงามๆ นี่
สองดอกอันนี้
เอาเลย
ผมไปรู้อยู่เจ้าได้ได้เบิ่ง
อีกโคกหนึ่งเป็นดอกกระเจียวแดงพี่น้อง แต่ว่าเฮามาหาเลาะดอกกระเจียวขาวซะก่อน ลวกกินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง โอ้ย แต่อยู่ในกรุงเทพฯ นี่แพงแท้เด้พี่น้อง ดอกกระเจียวขาวก็มีขายเด้ เพราะว่าผู้ลางคนก็ว่าดอกกระเจียวขาวนี่แซ่บกว่าดอกกระเจียวแดง แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง มักไผมักมัน ดอกกระเจียวขาวก็หอมพี่น้อง นึ่งแล้วก็กินกับป่นกับแจ่วก็ โอ้ แซ่บสุดยอด ผักตามธรรมชาติพี่น้อง ย่างขึ้นมาเทิงแฮงพ้อหลายครับพี่น้อง พี่อยู่พี่พร้อมพี่ มึงนะพี่น้องกำลังออก พี่จุ่มจูเลยพี่น้องนะ อันนี้แฮงออกกันหลายๆ เลยพี่น้องนะ ผู้ลางคนถามว่าดอกกระเจียวขาวนี่กินได้บ่ ได้พี่น้อง ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดงกินได้เบิด แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย มันเป็นป่าอยู่พี่น้อง ป่าดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดง เออ พี่ได้ดอกหนึ่งเด้อนี่ ขาวๆ นี่พี่น้อง ถ้าเขาไปขายในกรุงเทพฯ ก็แพงเด้ เพราะว่าผมเห็นเขาเจ้าเอาไปขายอยู่แถวกรุงเทพฯ พี่น้อง ดอกกระเจียวขาว
จุ่มนี่คืองามแท้
จุ่ม
โอ้ มันออกกระโดดมาจนแก่
นี่เด้
แต่อาทิตย์ก่อนนี่แหละเขาบ่ได้มา
เออ ตั้งเทิงผลยังออกอยู่ มื้อวานหาโคกุจีลงทงพี่น้องมื้อนี้ขึ้นภูพี่น้องเลยพี่ยับมาพี่พี่พี่ดอกพี่ ขาวๆพี่ โอ้ออกทีๆเลยพี่น้อง นะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหอมเว้ย คือกลิ่นหอมหินหินพี่น้องโอ้ย ดอกจุ่ม
มันมีหัวได้ทั้งใจเนาะ
ถือกลิ่นแล้วหอมห่วยๆ
โอ้อันไหนจุ่มน่าให้งามนะเจ้านะ
ขึ้นพี่น้อง นี่บ่ นี่เด้นะ โชคดีอาจจะพ้อดอกกระเจียวแดงพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ ภูพี่น้อง
ดอกน่ะคืองามแต่ขนาด
นี่ดิ โอ้ออกเป็นทีๆเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็ยังหนาวคือเก่าพี่น้องลม ครึ้ม
งามใช่ป่ะ
เป็นลมเป็นครึ้มคือเก่า พี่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 มาพี่
ออกหลาย
พุ่นนะ
ไอ้ปี
ดอกงามๆใส่บ่ว่ามันเฒ่าบ่เอา หาดอกหนุ่มๆพี่หน้าพี่ พุ่นพี่น้อง นี่เนาะ ดอกหนุ่มๆ
ขึ้นเลยเนาะ
รถมอไซค์ผู้ใดมาวะ
ล็อกคอรถอยู่บ่ล่ะ
นั่นดอกหนึ่งนะ อยู่พุ่นนะดอกหนึ่งพุ่นนะ มอไซค์มอไซค์พอเบียด แต่ว่ายังที่ไปหาดอกกระเจียวแดงอยู่พี่น้องหาดอกกระเจียวขาวซะก่อน ย่างหาขึ้นมาขังเทิงแห้งหลายพี่น้อง ตั้งหมกโจกไม่เก็กเลย บรรยากาศเทิงภูพี่น้อง อันนั้นเป็นภูเขาครับพี่น้อง ภูเขารอบเลยครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของอำเภอเขาวงนาคูครับพี่น้องเป็นภูเขารอบหมดเลย ไปพี่น้องหาต่อ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวมันสิออกก่อน หลังจากนั้นก็ดอกกระเจียวแดงพี่น้อง อันนี้พี่เอาดอกพี่
ข้าปลาเนี่ยพี่กัน
ย่างเอาพี่เด้อบัดนี้
พูดน่ะ
มาทางพี่ โอ้ อากาศดีมากๆ เลยพี่น้อง สุดยอดกับบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ย ของเครือ ของเครือ เดี๋ยวพี่
ค่อยๆ เห็นนะ ค่อยๆ เห็น
พี่เด้ พี่เด้ พี่เด้
มันก็แม่น
ดอกงาม นี่ดอกงามนี่ พุ่นน่ะ ที่ก้อนหินพุ่นน่ะ งามขนาดเลย มันคือบ่ขยันลงมา นี่ก้อนดอกหนึ่งนะ พุ่น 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 ถือลงไปเลย แม่น ต้นไม้กำลังเขียวพี่น้อง โอ้ สุดยอด อีสานบ้านเฮา ดอกไม้ธรรมชาติกำลังป่งพี่น้อง นี่ มีทั้งสีขาว สีม่วง ม่วงอมชมพู ม่วงอมชมพูคือดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแดงพี่น้อง อันนี้คือดอกกระเจียวขาว ดอกไม้ตามธรรมชาติพี่น้อง นึ่งแล้วมันสิหอมกลิ่น สัญจรย่างก็ลำบากเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย มาย่างลงไปลุ่มพุ้น
นี่อยู่ได้เทิงนะ นั่นน่ะไปซับเอาอยู่
ย่างไป ครับพี่น้อง ย่างหาดอกกระเจียว ขึ้นมาเรื่อยๆ มีแต่ดอกขาวพี่น้อง นี่ได้ดอกหนึ่งนะ นี่งอไม้นะ ขึ้นมาสูงเท่าใดแฮงมีแต่ดอกขาวๆ พี่น้อง กับบรรยากาศเทิงภูพี่น้องเอ้ย อันนั้นคือทางลุ่มพี่น้อง ค่อยเห็นดำๆ น่ะคือเป็นภูเขาอ้อมพื้นที่อำเภอเขาวง อำเภอนาคูเฮาพี่น้อง ไปพี่น้องย่างหาต่อ พอดีดอกงามๆพุ่นนะ หนทางย่างค่อนข้างสิลำบากจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าย่างขึ้นภู นี่เด้พี่น้องนี่ดอกขาวๆ งามคักดอกนี่เนาะ พุ่นนะ ทราบบ่
โป่งไปอย่างไว้ที่กระหมุนเข้าไปสักก่อน
ขึ้นไปเทิงเท่าใดให้มีแต่ดอกขาวๆพี่น้อง
งามอีหลีเนาะ เต็มอย่างนี้โมเมนต์ติดขึ้นเนาะ
หาดอกกระเจียวขาว ไว้กินกับป่นพี่น้องแซ่บคือกัน ผู้คนว่าดอกกระเจียวขาวกินได้บ่กินได้พี่น้องแซ่บ หอม รสชาติมันก็คล้ายๆกับดอกกระเจียวแดงล่ะพี่น้อง กินก็คล้ายกันเพียงแต่มันเป็นดอกสีขาว กับดอกสีชมพูอมม่วงพี่น้อง แซ่บคือกัน ผู้ละคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ทันได้เข้าใจว่ากินได้บ่ได้พี่น้อง กินได้เอามาลองเบิ่งโลดเด้อ ก็สิว่าโอ้แม่นความเพิ่นอีหลีบ่สิว่าเดะหั่น ทางขึ้นก็ดีค่อนข้างลาดชันจักหน่อยพี่น้อง สั้นเทอเลอเลยพี่น้องพุ่นน่ะขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะ
น่าจะได้ทาคอยด้วยนะ
ถ้าค่อยบ่ ในย่างขึ้นมาเทิง จักหน่อยพี่น้อง นะ ขึ้นมาเทิงพี่ เทือนมี พี่น้องบรรยากาศทั้งลุม มือบ้านลงทง <laughs> มื้อนี้ขึ้นภูโอ้แต่ละมื้อนี่บ่ได้อยู่พี่น้องหาอยู่หากิน ขึ้นมาพี่เด้อ ค่อนข้างที่สั้นจักหน่อยพี่น้อง เห็นแบบนี้ก็เปลี่ยนมึงนะพี่น้องนี่เศร้างาบๆเด้อนี่ มีบ่ไม่มีขึ้นมาทั้งพี่ พี่ขึ้นมาพี่ โอ้ไม่ดูพี่น้อง อันนี้ต้นดู นะ
ทางขึ้นไปเก็บเพชรได้อันนี้
นี่ขึ้นไปนี่แหละขึ้นไปเลย
เด็กจัง
ขึ้นไปเทิงบ่มีบ่ ค่อนข้างที่สั้น ใครบ่เคยขึ้นภูนี่สิเมื่อยพี่น้อง มีบ่ดอกกระเจียวเทิง
ไม่ได้ถึงกระสุดเนาะ กระสุดบ่
ย่างกันไปเลยเทิงพุ่นล่ะ ขึ้นมาเทิงก็เป็นเดินพี่น้อง เป็นเดินหม่องหาอยู่หากิน ว้ายเมื่อย เดี๋ยวเบิ่งทิวทัศน์พี่น้อง พุ่นน่ะเป็นภูเขารอบหมดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮะ มีอยู่บ่ ขึ้นมาเทิงก็มีพี่น้อง ว่าขึ้นมาเทิงคือลมนะบัดนี้ อ๋อลมแฮงแดดนี่
พูดน่ะพูดน่ะ
<coughs> ขึ้นมาเทิงแฮงลม บ่มีอยู่พี่น้อง
คุณได้ดอก ได้ไปแม่นบ่
เราพี่น้องทิวทัศน์ทางลุ่ม โอ้เมื่อยขนาดเลย ขึ้นมาเทิงนี่เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่
โอ้
เป็นเดิน
เห็นดอกกระเจียวอยู่
ไป มีแต่ดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวอันนั้นบ่มีเนาะ
พ่อแม่นบ่พุ่นน่ะบ่สุกไม่สุก
แม่น บ่สับบ่สับเอา มีก็สับหมดเลย ลมเย็นดีพี่น้อง ขึ้นสูงเท่าไรแฮงเย็นดี เอาจักจั่นก็มีพุ่นนี่ โอ้จักจั่นก็ฮ้องพี่น้องเทิง อากาศดีคักเด้อพี่น้องเด้อ อากาศปลอดโปร่งหายใจกันโล่งพี่น้อง อยู่กับธรรมชาตินี่สุดยอดเลยพี่น้องเลย ฮะมันสู่ต้องผ่านบ่ได้เด้ ทั้งผ่านไหมลงไปผ่านพุ่นปะ
เอารถมอไซค์ซะก่อนบ่
พุ่นได้ทั้งลุมพุ่นแหละ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาหามาเรื่อยมาสรุปพี่น้อง พอมาหาดอกกระเจียวแดงโคกนี่พี่น้องนี่ มาหาเก็บดอกกระเจียวแดงโคกนี่พี่น้อง ไฟไหม้แล้วคิดว่ามันสิออกพี่น้องยังบ่ออกอยู่พี่น้องว่าได้ปรุงอยู่ได้แต่ดอกกระเจียวขาวครับพี่น้องนี่เด้ ดอกกระเจียวขาวได้เกือบเต็มกระยังพี่น้องได้หลายเติบอยู่ มีแต่ดอกขาวพี่น้องแซ่บคือกัน ดอกกระเจียวขาวก็แซ่บพี่น้องกับดอกกระเจียวแดงก็แซ่บคล้ายๆกันล่ะพี่น้องกินคล้ายๆกัน หอมหอมหวนๆพี่น้อง พอมาตั้งใจว่าสิมาหาดอกกระเจียวแดงโคกนี่บ่มีพี่น้อง มาได้ปงเดี๋ยวถ้ามันปงนี่หลายครับพี่น้อง ได้แต่ดอกกระเจียวขาวครับมื้อนี้ดอกกระเจียวแดงนี่ยังบ่ทันได้โป่งอยู่พี่น้องเพราะว่าต้องรออีก ประมาณหลังสงกรานต์พุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิออกแต่ดอกกระเจียวขาว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานแล้วก็ คอยแชร์ไปออกไปเด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ายังหลายคลิปที่บ่ทันได้ถ่ายทำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ